คลิปนี้แม่กบถ่ายและตัดต่อยังไงมาดูกันค่ะ จะหยิบตัวรองออกนะคะ ช็อตที่สองจะถ่ายให้เห็นตัวแม่กบเอาของมาวางลงในซิงค์นะคะ ช็อตที่สามจะเป็นการแตกช็อตนะคะ เอาของลงมาวางในซิงค์ ไปลองตัดต่อกันดูค่ะ เข้าไปที่แอปนะคะ แล้วก็เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ ไปเอาคลิปที่แม่กบถ่ายมาเมื่อกี้นะคะ มีสองอันนี้ คลิปเข้ามาแล้วนะคะ แม่กบเวลาตัดต่อจะถ่างออกให้มันมีพื้นที่ในการทำงานนะคะ มันจะละเอียดขึ้นนะคะ เวลาเราตัดต่อ หยิบแล้ว กดตัดนะคะตรงนี้ แล้วก็แตะด้านหน้า มันขึ้นกรอบสีขาวแล้วก็ลบออก ยกออกนะคะ ยกออกไป พ้นเฟรมแล้ว ก็แตะแล้วก็กดตัดค่ะ แล้วก็ลบท่อนนี้ออกไป ท่อนนี้นะคะ ท่อนหลังลบออกไป ฉากที่สองเป็นฉากที่ตัวแม่กบจะเดินเข้ามาในเฟรมเพื่อที่จะเอาของมาวางในซิงค์นะคะ ขยับแล้วนะคะ มาตรงนี้นะคะ แล้วแม่กบก็จะตัด ตัดตรงนี้ เป็นการแตกช็อตนะคะ เพื่อที่จะไปเอาช็อตที่สามมาตอนวาง โอเคค่ะ โอเค อันนี้คือช็อตที่สามตอนเอามาวาง เห็นไหมคะ ก็จะเอาประมาณนี้ กดแบ่งแยกตรงนี้นะคะ กด แล้วก็แตะท่อนด้านหน้า แล้วก็ลบ วาง โอเค ส่วนนี้เราจะตัดทิ้ง แล้วก็กด แล้วก็เราลบท่อนนี้ ลบออก แล้วก็กดบันทึกตรงนี้นะคะ เอามาที่ หกสิบ เฟรมนะคะ คุณภาพสูง แล้วก็อันนี้เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะคะ แล้วก็กดบันทึก